สวัสดีครับ พี่ชิษณุนะครับผม ตัวนี้เป็นคอรัสนะครับผม ตัวนี้เป็นเสียงแตก ส่วนตัวนี้เป็น boost นะครับผม ตัวนี้เป็น delay ครับผม คอรัสก็ จะควบคุมตรงนี้นะครับสามปุ่ม สีฟ้าตรงนี้นะครับผม คือถ้าเมื่อกดตรงนี้ก็จะควบคุมตรงนี้ ครับผม ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้จะควบคุมตัวสีแดงนะครับผม กับสวิตช์ ครับผม นี่ครับ ส่วนตัวนี้เมื่อเปิดตัวนี้ก็จะควบคุมตัวนี้สวิตช์ตัวนี้ กับสีส้มตัวนี้สองตัวครับผม ส่วน delay ตัวนี้ ก็จะควบคุมตัวนี้สี่ตัวครับผม เรามาดูคอรัสกันนะครับผม ตัวนี้จะเอาไว้เป็นปรับความสั่นของเสียงนะครับผม ครับผม ตามนั้น ตัวนี้จะเอาไว้ปรับความหนา ตัวนี้จะเสียงใบๆหน่อย ตัวนี้ก็จะหนาๆลึกๆนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น speed กับความลึกของเสียงนะครับผม ตัวนี้ มาดูเสียงแตกนะครับผม ตัวนี้จะเป็น gain นะครับผม gain gain เอ่อมีหน้าที่เอาไว้ เพิ่มความละเอียด ความหนาของเสียงแตกนะครับ ถ้าเล่นบูก็ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเสียงแตกเยอะๆก็ เปิดตรงนี้นะครับผม ตัวนี้เอาไว้เป็นโหมดครับ สวิตช์เลือกโหมดเสียงแตก ก็เหมือนมีเสียงแตกสองตัวนะครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็นเรื่องเพิ่มความดังเบานะครับผม ครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเอาไว้เพิ่มเสียงกลางเสียงแหลมนะครับผม ครับผม สำหรับตัวนี้เป็น boost นะครับ boost ก็เอาไว้ใช้เวลาโซโล่นะครับ ประมาณนั้น ครับ ปรับให้มีความดังเพิ่มขึ้น ส่วนมากเขาจะใช้คู่กับเสียงแตกนะครับเนาะ ถ้าเวลาโซโล่เขาจะตัวนี้ เพื่อให้มันดังขึ้นแล้วก็ให้มันพุ่งออกขึ้นนะครับผม เวลาโซโล่มันก็จะได้ยินชัดขึ้นเนี่ยครับประมาณนั้น ตัวนี้ก็จะเป็นโหมด เป็นโหมดเลือก ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น volume นะครับผม ตัวนี้จะเป็น volume ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเลือก ว่าจะให้มันแตกเยอะแตกน้อย เพื่อไว้คุมเวลาใช้คู่สองตัวนี้นะครับผม สังเกตว่าจะมีเสียงแตกๆเล็กๆ ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็น delay นะครับผม ก็เอาไว้ใช้เวลาคู่กับโซโล่เหมือนกัน ตัวนี้เป็นโหมดสวิตช์ จะเพิ่มความเร็วนะครับ หรือว่าจะเพิ่มจะปรับตรงนี้ก็ได้นะครับผมว่าจะเอาเร็วช้าเท่าไหร่ ตัวนี้ก็จะ smooth กัน ถ้าปรับตัวนี้จะได้เป็น reverb ตัวหนึ่งนะครับ ให้เสียงก้องๆเหมือนอยู่ในห้องประชุม ตัวนี้จะเป็นปรับความเร็วความช้านะครับผม ของเสียงตาม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ปรับ ว่าจะเอาเสียงตามตามกี่ตัว แบบนี้นะครับผม ตัวนี้ก็จะตามตัวเดียว นะฮะ ถ้าจะให้ตามสักสองตัวก็ประมาณประมาณเก้าโมงเช้า เนี่ยสองตัวครับผม นะฮะ ถ้าตามตัวเดียวครับ บิดซ้ายสุดเลยนะ นะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นความดังเสียงตามนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม